ประชันกุยช่ายมาแล้วศึกประชันกุยช่าย 3 เจ้าดังปทุมธานี ต้องบอกเลยว่าดีกรีแต่ละร้านไม่ธรรมดาทั้งนั้น เจ้าแรกกุยช่ายป้าศักดิ์จากคลิปที่แล้ว
กุยช่ายป้าศักดิ์นะคะร้านนี้ เรียกว่าในหนึ่งคำเนี่ยกินผักเข้าไป เต็มๆ
น้ำจิ้มเข้มข้นมาก มีไส้หน่อไม้เผือกกุยช่าย มีกระเทียมเจียวแยกมาให้ด้วยกล่องนี้ 25 บาทเท่านั้น เจ้าที่ 2 กุยช่ายต้นโพอยู่ในตลาดศาลเจ้า 8 ลูกใหญ่ๆ กล่องละ 30 บาท เจ้าที่ 3 กุยช่ายเจ๊มอนอยู่ในตลาดศาลเจ้าเช่นกัน มีไส้เผือกมันแก้ว หน่อไม้กุยช่ายกล่องละ 35 บาท แมตช์แรกไส้กุยช่ายเริ่มชิมกันที่ป้าสักก่อนเลย แป้งเหนียวนุ่ม น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนิดๆ กุยช่ายต้นโพไซส์ใหญ่กว่าป้าสักแต่พอๆกับเจ๊มนค่ะ รสชาติของกุยช่ายค่อนข้างจะจืดนิดนึง กุยช่ายเจ๊มนแป้งไม่บางเกิน ไม่หนาเกิน น้ำจิ้มกำลังดี แมตช์นี้ให้เจ๊มน1ดาวค่ะ แมตช์ที่ 2 ไส้เผือกขอยกให้ป้าศักค่ะ ตัวน้ำจิ้มข้นๆของเขาจับกับไส้เผือกแล้วมันคือดีมาก อร่อยจริงๆค่ะ แมตช์ที่ 3 หน่อไม้ต้องยกให้ป้าศักอีก1รอบ ไส้นี้ปราบเซียนจริงๆ ป้าศักทำไส้ออกมาดีมากๆ ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย แถมให้อีกนิดเจ๊มนเป็นร้านเดียวที่มีไส้มันแก้ว มีความกรุบกรอบของมันแก้ว แต่ถ้าเพิ่มพริกไทยลงไปอีกนิดจะยิ่งฟินเลยค่ะ แล้วแชมป์ของวันนี้ก็คือกุยช่ายป้าศักค่ะ คลิปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของมาดามตวงนะคะ ใครลองชิมแล้วคิดเห็นอย่างไรชอบเจ้าไหนเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์มาเลย กุยช่ายจงเจริญจ้า